อ่า อ่าพี่กดป้อมทันครับน้อง
สามสองหนึ่งหมด
อ่า จดไปก่อนนะครับ
สี่โมง
อืมสี่โมงนะไม่รู้แล้ว <laughs> พี่รู้แล้วเวลาพี่เวลาของพี่ใกล้จะหมดแล้ว
เหมือนกับอุลตร้าแมนนะเวลาใกล้จะหมดแล้วใช้อันติ
โอ้ น้องเปิดไปดูหน้าถัดไปอะครับชนิดของความไม่ต่อเนื่องอะ มันจะมีอยู่สามชนิดอะครับคือพี่ ใส่เข้ามาให้น้องไปอ่านเล่นนะครับจะมีอยู่สามแบบคือหนึ่งความไม่ต่อเนื่องแบบขจัดได้สองความไม่ต่อเนื่องแบบกระโดดสามความไม่ต่อเนื่องแบบอนันต์นี่คือเอาไปอ่านเล่นๆนะครับไม่เคยเจอในข้อสอบไม่เจอ เนาะไม่รู้มันจะออกยังไงมันไม่เจอ อืมอืมอืม ไม่ค่อยเจอนะครับ ต่อไปน้องครับมาดูนิยามที่ สองจุดสาม ครับเขาบอกว่าถ้าฟังก์ชันมีความต่อเนื่องที่ทุกจุดในช่วง เอ บี จะเรียกฟังก์ชันว่ามีความต่อเนื่องใน เอ บี พี่งงคำพูดว่า มีความต่อเนื่องทุกจุดในช่วง เอ บี แล้วมันจะเรียกมันจะบอกทำไมว่า มันเรียกว่ามีความต่อเนื่องใน เอ บี น้องงง
ก็มันต่อเนื่องทั้งหมดไหมครับ
ก็คือมันคือเรารู้กันอยู่แล้วว่าฟังก์ชันมีความต่อเนื่องทุกจุดในช่วง เอ บี ใช่ปะ
ใช่
มันจะเรียกมันจะมันจะมันจะไม่รู้ว่าพี่งงอะ คนทำชีตมันทำไม่ดีอะจริง
พี่ทำเองไม่ใช่เหรอครับ
เออพี่ทำเองเออช่างมันเออเออ
อ่า
เออแค่นั้นแหละเออมีอันเดียวที่ทำไม่ดีนะเออ อ่าต่อไปข้อ สองจุดสี่ ครับข้อ สองจุดสี่ นี่คือเป็นนิยามที่ไว้ทดสอบช่วงของฟังก์ชันเฉยๆนะครับดูนะครับฟังก์ชัน f(x) นะครับมีความต่อเนื่องในช่วง ช่วงของ เอ บี ช่วงปิด เอ บี โดยที่ a น้อยกว่า b นะครับ มันจะมีความต่อเนื่องเมื่อหนึ่งฟังก์ชันมีความต่อเนื่องใน เอ บี สอง ครับลิมิตของ x เข้าใกล้ a ทางด้านบวก มีค่าเท่ากับ เอฟ เอ เข้าใจคำพูดไอ้นี่ไหมเข้าใจในนิยามปะ เออส่วนสามครับทางด้านลบ มีค่าเท่ากับ เอฟ บี ทางด้าน b ลบนะ ทางด้าน a บวกกับทางด้าน b ลบ อือฮึอือฮึ เข้าใจเนาะ น้องครับข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้อเมื่อกี้มีใครไม่เข้าใจไหมหา M อ่ะ หา M มีใครไม่เข้าใจไหม ไม่มีนะ แต่ดูน้องจะรีบ อยากอยากทำกิจกรรมมาใช่ไหม
อยากเห็นพี่เต้นนะคะ
<laughs> เต้น ซ้อมก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ไม่รู้เป็นไงอ่า อ่าข้อสุดท้ายแล้วน้องข้อนี้ครับน้องน้องน้องเขาบอก fx ครับ fx เท่ากับ root สามลบ x ใจเย็นใจเย็น สี่บวก x ครับน้องน้องเขาให้หาช่วงของความต่อเนื่อง ช่วงของความต่อเนื่อง น้องจำวิธีหาโดเมนได้ปะ หาอย่างนั้นเลยช่วงความต่อเนื่องอะ วิธีเดียวกัน วิธีเดียวกันโอเคปะ วิธีเดียวกันโอเคปะจำได้ไหม ในรูท ติดลบได้ไหม สามลบ x ส่วนสี่บวก x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ใช่ไหม แล้วส่วนเป็นศูนย์ได้ไหม x ค่าไหนทำให้ส่วนเป็นศูนย์ อ่า x ต้องไม่เท่ากับลบสี่ด้วย เอาไงต่อเอาไงต่อจะมาเขียนเป็นเส้นจำนวนใช่ไหม ใช่ปะยังเขียนไม่ได้ครับน้องเพราะมันเป็นสามลบ x ต้องทำไงก่อน เอาลบคูณเข้าไปครับ พอเอาลบคูณเข้าไปจะจะกลายเป็น x ลบสาม สี่บวก x น้องครับเอาลบเข้าไปคูณในอสมการเครื่องหมายเปลี่ยนไหมจำได้ไหม เปลี่ยนนะจากมากกว่าเป็น น้อยกว่าอ่า เอาครับเขียนเส้นจำนวนครับน้องเขียนเส้นจำนวน จบแล้วจบแล้วพี่ก็ใจเย็นๆพี่มาเข้ามากดดันกันเต็มไปหมดเลย เขียนเส้นจำนวนครับน้องมีเลขอะไรบ้างครับ สามสามตัวหนึ่งอีกอันหนึ่ง สี่หรือลบสี่ครับดูดีๆครับ ลบสี่อ่ามันน้อยกว่าบวกลบบวกจะบวกลบบวกได้ไหม บวกลบบวกครับน้อยกว่าบวกหรือลบ ลบอ้าวได้แล้วนี่ได้ช่วงนี้ ลบสี่ปิดหรือเปิดครับ อ่า เปิดครับ x เป็นลบสี่ไม่ได้แล้วฝั่งสามครับ ปิดปิดปิดตอบแล้วน้องตอบ ตอบ
เปิดลบสี่
ต่อเนื่องที่เปิดลบสี่ปิดสาม
ปิด
พี่เลือกโจทย์มาสวยครับปิดคอร์สพอดีเลยโหปิดไงโอ้ อ่า แค่น้องพี่บ๊ายบายครับจบแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ยินนะครับไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลยครับน้องไม่ได้ยินข้างหลังข้างหลัง อ่า พี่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 ชื่อนุครับ